ให้น้ำเพชรทายดีกว่าของพี่เจลไหมไหม
ไม่
ไม่หรือไม่ ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ แล้วพี่เจลหนึ่งสองสาม
น้ำเพชร
อะไร พี่แจดูคลิปอะไรอยู่อ่ะ
ดูคลิปเก่าๆเพชรสิดูสิตอนเด็กๆน่ารักมากเลยเดี๋ยวดูตอนโต จิบจะอ้วก
ตอนนี้หนูก็ยังน่ารักนะ
ไปเล่นตรงนู้นไป
อ้าวแล้วสรุปพี่แจดูคลิปอะไร
นี่ไงดูคลิปน้ำเพชรเนี่ยทำแพนเค้กนะโอ้โหน่ากินมากเลย
พี่เจอยากกินไหมล่ะร้านอยู่ใกล้ๆเองให้พ่อพาไป
ไม่เอาหรอกสถานการณ์โควิดแบบนี้ใครเขาจะเปิดให้เข้า
เออจริงด้วย
เฮ้ยพี่นึกออกแล้ว
ทำไมเหรอ
เรามาทำกินกันไหม
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวดูสูตรก่อนเดี๋ยวดูสูตร น่าจะไม่ยากง่ายจะตาย
ไปทำกันไป
ไปขั้นตอนแรกเราก็ต้องเอานมนี้นมจืดมาผสมกับน้ำส้มสายชู
โอ้ ทำไมต้องใส่ผสมกับน้ำส้มสายชูด้วย
เอาก็ได้มันนุ่มไง
อ๋อ
นุ่มเหมือน butter พี่อ่านมาพี่ไม่รู้หรอก นี่นะเราก็ใส่ไปเลย
ใส่นิดเดียวเนี่ยนะ
1 ช้อน แล้วก็คนนิดนึงนะ
ซ่อมไม่ดีไง
ต่อไปเราก็ต้องตอกไข่ใส่ในนี้แบะออกแบะออก นั่นแหละอุ้ยไม่แตกด้วย นี่เราก็เทนะน้ำตาล
โหหมดนั่งเลยเหรอ
หมดสิแพนเค้กเป็นของหวานนี่เราก็ต้องคนน้ำตาลกับไข่ให้เข้ากันนะ ขั้นตอนนี้น้ำเพชรต้องใส่แป้งมาให้พี่นะร่อนด้วยใส่ผงฟูด้วยนะ
โอเค
ใส่ผงฟูด้วยพร้อมกันเลย
ลงไปในนี้
ใช่ใส่เลย
ว้าว
อ่ะอะไรเจ้าเข้าวะฟัน
เจ้าชอบเข้าน้องน้ำเพชร
แล้วก็คนให้เข้ากัน
เฮ้ยอันนี้เบาๆคนเบาๆ คนแรงเนี่ยมันจะ กระจายวัง
เวลาทุกอย่างเข้ากันแล้วก็ใส่นมใช่ไหมพี่แจ้ว
ใช่เลยใส่มาเลย
ไปหมดเลย
ผสมกับเป็นแม่บ้านสีดวน
คนให้เข้ากัน
มันแน่นมาก
A few moments later.
เสร็จแล้วเราก็จะมาแต่งเพื่อทำสีต่างๆใช่ไหมพี่แจ้ว
ใช่แล้วเพชรต่างใส่ในนี้เลยซองกระบวย อ่ะปะโถเอ้ย เธอจะให้มดกินหรือไง
ลองคนลองคนนิดนึงก่อนนิด
ลองคนก่อนลองคน คนคนคนโอ้โหเอ้ยทำสีฟ้าได้สีเขียว ต่อไปเราก็มาเทใส่ถุงเลย ว้าว
น้ำเพชรอยากทำตัวอะไรคะ
จะทำ
อยากทำอะไรเอ่ย
คน
คนเหรอ คนอะไรอะ
ให้มันเป็นลูกยิ้มอ่ะ
คนรูปยิ้มแล้วพี่เจลอ่ะพี่เจลอยากทำรูปอะไร
พี่จะอยากทำเป็นลูกคนสวย
อันนี้น้องๆตั้งใจจะทำสีอะไรกันบ้างคะเนี่ย
สี
สี
ฟ้า
ฟ้า สีเขียว
เขียว
สีม่วง แล้วก็สีเหลืองแล้วก็สีแดง
โอ้ย เยอะเลยแล้วแป้งเราจะพอไหมคะเนี่ยเหลือแค่นี้เอง
ต้องพอค่ะ ไม่พอต้องพอค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราให้เด็กๆนะคะผสมสีกันก่อนดีกว่าเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่เด็กๆวาดตัวการ์ตูนดีกว่าว่าเขาจะวาดรูปอะไรกัน
Later.
แต่นี่นะคะคือสีที่เด็กๆได้ผสมกันเอาไว้มีทั้งหมด5สีด้วยกันมีสีชมพูม่วงเอ้ย
ชมพู
ชมพู
ม่วง
ม่วงฟ้าเขียว
ฟ้า
เขียวเหลืองแล้วก็ขาวที่เป็นสีทำชอบ
เหลือง ใช่ อันนี้สีผสมกับ
น้ำตาล
ช็อกโกโกโก้
โกโก้ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้เอาเป็น
เส้น
เส้นขอบเส้นเนาะแล้วส่วนสีขาวเราก็จะประกบติด
เรา
ตอนนี้
นะ
ต้องทำเป็นรูปอีโมจิ
กระทะร้อน
เหรอ
เราต้องปิดแก๊สก่อนค่ะตอนนี้กระทะมันร้อนเร็วมากเลย
เราต้องใช้ไฟที่อ่อนที่สุดค่ะเด็กๆจะบอก
ไม่งั้นมันจะไหม้
ใช่จะบอกว่าที่จริงมันต้องมีเนยด้วยค่ะแต่ว่าพอดีว่าที่บ้านเราไม่มีเพราะฉะนั้นเราก็จะ
เราไม่มี กระทะไร้น้ำมันค่ะ
<laughs> เราจะมาลองกันค่ะว่าจะรอดหรือไม่รอด
ลาดเลยลูก
ผิดคือไม่รู้
ใครทำก่อนคะใครทำก่อน
พี่เดี๋ยว
อ่ะพี่เจล จะบอกว่าตูดเนี่ยเราต้องตัดแบบให้บางที่สุดนะเพราะว่ามันจะได้เป็น
ใช่ นี่ เราต้อง
เส้นเล็กๆมาค่ะเริ่ม
ฉีกแล้วค่ะ พี่จะวัด
นี่
เนี่ยกันไกลคงมีไม่เอาเนี่ย
โอ้โหพี่เจล
ตัดเสร็จไปแล้วโอ้โหเอ้ย
เสร็จแล้วมาโถเอ้ยมาเรามาดูพี่เจลกันดีกว่าว่าทำยังไงพี่เจลทำเป็นไหมเนี่ย
ไปสิไปสิไปสิ
เป็นหรอแต่น้ำเพชรเราเคยทำแล้วเมื่อ2 ปีก่อนไปดูคลิปได้นะ
นานมาก
พี่จะว่าเป็นรูปโบนะ
ลองดูสิพี่เจลวาดรูปโบ โอ้ยน่ากินแค่ลงเองพี่เอ อันนี้หนูมีแรงบันดาลใจอะไรแต่งตัวแบบนี้เนี่ย ฮะ
แม่แก้วเขากะว่าเขาจะใส่
อะไร
แล้วเขาก็บอกว่าไม่เอาดีกว่าเขาอยากใส่สีรุ้งเหมือนทีมงาน
เราไม่ได้นัดกันเลยค่ะเนี่ย
หรอ เราไม่ได้นัด
เราก็ไม่ได้นัดแต่ว่าเขาอยากใส่สีแดงแต่เขาไม่ยอมเข้าทีมอ่ะ
นี่โบพี่เจลพิการไปข้างหนึ่ง
มันเป็นสไตล์ค่ะพี่เจจะทำแบบนี้
อ๋อพี่เจลเป็นอย่างนี้เปล่าค่ะจริงๆเขาทำพลาด
อย่ารู้ทันสิ
นี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมัน
ไหนดูสิ มันผุดๆใช่ไหมเสร็จแล้วทำอะไรต่ออ่ะนี่พี่เจลใส่แล้วพี่เจลใส่ลงไปแล้ว
เจะใส่สีฟ้า
อันนี้นะคะสีของพี่เจลทำอะไรต่อคะพี่เจล
เจจะใส่สีขาว
2,000 years later.
นี่ทุกคนใกล้จะสุกแล้ว ให้น้ำเพชรทายดีกว่าของพี่เจลไหมไหม
ไม่
ไม่หรือไม่
ไม่
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ ไม่หรือไม่ไม่
โน
น้ำเพชรใช่ของเราใช่ไหม
ไอไม่
แล้วพี่เจลหนึ่งสองสาม
เป็นไส้เดือนเลย ดูดิ เป็นไส้เดือนเลย อันนี้ทุกคนมันไหม้แล้ว แต่ฝั่งอีกฝั่งนึงยังไม่สุกปะโถเอ้ย
ขอโทษ
มันจะได้กินไหมเนี่ย
เดี๋ยวเรามาดูของน้ำเพชรกันนะว่าน้ำเพชรจะไม่ไหมหรือไม่ไหมเหมือนพี่เจี๊ยบหรือเปล่า
อันที่จะเอาหมูไปค่ะ
ไม่ค่ะ
อะไรอะอีโมจิเหรอ วงกลม
โอ้มีจะงอยนิดหน่อยนะฮะจะงอย
โถเอ้ยไปทรงผมเขาแน่ๆเลยอะพี่เอว่านะ
เอาแล้วเอาแล้วเอามีขนตามาอีกครับ
ลูกตาลูกตาพี่เจลไม่รู้เรื่องเลยเฮ้ยชักสนุกแล้วพี่เออยากจะทำมั้งแล้วสั่ง
โอ้โห ปากใหญ่
โอ้ my god
หน้าตาอะไรครับเนี่ย
อย่างกันครับเนี่ย
ผู้หญิง ดูเลยครับผู้หญิง
เรามาดูของน้ำเพชรนะคะ ว่าจะไม่ไหม้จริงหรือเปล่า
ไม่ค่ะ
ไม่ไหม้กับหัวพี่เจล
อ่ะ
ไหนพี่เจลน้ำเพชรจะใส่แล้ว
ไม่ค่ะ
เหลือสีขาวไว้ให้พี่เอบ้างนะทุกคน นี่ปุดๆแล้ว
น่าจะไม่รอดอ่ะ
ให้พี่เจลช่วยไหม
พี่ว่าพี่เจอช่วยดีกว่า
ให้พี่เจพี่เจ
พี่เจลช่วย
เดี๋ยวจากหน้าแพนเค้กเป็นหน้าแพนเค้ก
ดูนะทุกคน อุ้ยหอม
มันเละไปเลย
พี่ว่าของน้องน้ำเพชรรอดแน่ๆเลย หนึ่งสองสาม ปึ๊บ
เฮ้ยเดี๋ยวมันมีลูกพุนน่ะ
ของน้องเพชรรอด น่ารักมาก
ไม่ได้
ดูไม่ไหม้กับไม่ไหม้
จบสวัสดีค่ะ
น้องเพชรรู้แล้วน้องเพชรรู้แล้วของพี่เชลมันไหม้เพราะว่า
เพราะว่า
อันดับแรกเราต้องลองกินก่อนว่ากลิ่นมันไหม้หรือไม่ไหม้
โอ้และนี่นะคะคือแพนเค้กของพวกเรา อันนี้ของน้ำเพชรของพี่เจล
ไม่ไหม้
แล้วก็ของพี่เอ น้องๆชอบอันไหนกันก็คอมเมนต์กันมาได้นะ
อันนี้ชอบอันนี้
ทิ้งของพี่เจไปเลย
ใช่ อ่ะอันนี้ดีกว่าชอบของน้ำเพชรกด1ของพี่เจลกด2และของพี่เอกด 3
ของแม่ น้องเพชรแฮชแท็ก1พี่เจแฮชแท็ก2พี่เจพี่เอแฮชแท็ก
แฮชแท็ก3ถ้าเกิดชอบอันไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มากันได้นะ เรามาชิมรสชาติกันบ้างดีกว่า
สามารถลองทำได้นะง่ายมากเลย
ใช่เอาพี่เจลลองชิมนิดเป็นไงของพี่เจล
แข็งโป๊กเลย
นี่นะผู้หญิง
ของเบ็ดดิบไปนิดนึง
โอ้โห
ไม่เคยได้เท่ากันเลย
เป็นไงของน้ำเพชรเป็นไง
นิ่มอ่ะ
นิ่มแล้วสุกไหม
เฮ้ยอร่อยนะ
สุกไหม
เพชรต้องลองกิน
สุกอร่อยใช่ไหม
เพชรต้องลองกินของตัวเอง
โอ้พี่ไม่อยากกินลูกพี่เลยเก็บไว้ก่อน <laughs> น้องๆสามารถทำตามง่ายเอ้ยได้ง่ายๆเลยนะเพียง
ใช่ค่ะแต่ต้องระวังอุบัติเหตุแบบเมื่อกี้นะคะ
ใช่อุปกรณ์ก็ง่ายเพียงแค่มีแป้งมีนมมีไข่ก็แค่นั้นเอง ใช
ค่ะถ้าเกิดใครชอบคลิปนะคะก็อย่าลืมกด
่
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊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 งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากพวกเรา
ไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ ใช่ค่ะน้ำเพชรจะไปทำต่อเลย
ใช่ค่ะ งั้นวันนี้พวกเราขอตัวทำแพนเค้กกันก่อนนะคะแล้วเรามาเจอกันสัปดาห์หน้า
พี่เจอจะไม่ให้น้ำเพชรทำเพราะพี่เจอจะทำกัน
ทำไมอ่ะ
กินไปเลยดิบๆ